เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ บ้านสวยพื้นที่กว้างขวางเลย บรรยากาศดีหลังนี้เนื้อที่5ไร่เลยครับเอกสารติดโฉนด น้ำไฟเข้าถึงครับ อินเทอร์เน็ตเข้าถึงตัวบ้านพร้อมอยู่ได้เลย กับราคาเพียง3ล้านบาทเท่านั้นเอง บ้านพร้อมพื้นที่5ไร่ครับ3ล้านบาท สามารถผ่อนตรงกับเจ้าของได้ด้วย พื้นที่เหลือเยอะมากครับทำสวนกันได้สบาย สร้างบ้านเพิ่ม เข้าได้ครับ พื้นที่เหลือเยอะครับ ติดถนนครับ เดินทางสะดวกเสาไฟต้นโต ถนนลาดยางครับ อยู่ในหมู่บ้านแหล่งชุมชน ไม่เปลี่ยวไม่กันดารครับ ตัวบ้านมี3ห้องนอนครับ ขออภัยครับ ตัวบ้านมี2ห้องนอนครับ มี2ห้องนอน 1ห้องน้ำ 1ห้องรับแขก แล้วก็มี1ห้องทานอาหารด้วย พร้อมกับโรงงานนะครับ โรงงานอเนกประสงค์ด้านหลังครับ ทำเป็นโรงงานเป็นโกดังก็ได้ ไว้เก็บอุปกรณ์การเกษตร แปรรูปพืชผลทางการเกษตรได้ครับ พื้นที่5ไร่ครับ มีที่เหลือไว้ทำไร่กันได้อีก ทำโรงงานก็เหมาะ มีน้ำบาดาลใช้ พร้อมถังเก็บน้ำ แต่ไฟฟ้าประปาก็มีพร้อมครับ แล้วก็ยังมีน้ำบาดาลเพิ่มอีก พร้อมใช้เลย น้ำออกดีตลอดครับ ทำไร่ทำสวนได้สบาย การเดินทางก็สะดวก ห่างจากโรงพยาบาล 10 กิโลนะครับ ห่างตลาดห่างร้านค้าไม่ไกล มีเพื่อนบ้าน 3 ล้านบาทเอง บ้านพร้อมที่ดิน 5 ไร่ครับ แปลงนี้อยู่ดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรี สนใจก็ไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบก็ฝากกดถูกใจไว้ด้วยนะครับ ส่วนเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่เขาเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย ติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้เลย คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ